สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะออเดอร์ของเราวันนี้แพ็คเสร็จเรียบร้อยพี่น้องออเดอร์โปรส่งฟรีท่านใดที่สนใจอยากให้เป็นฝ้ากระจุดด่างดำหนากระจ่างใส เห็นผลจริงตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง จุดแรกเพจเราเป็นของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องค่ะบ่ต้องย่านว่าจะได้ของปลอม ครีมถูกและดีมีจริงพี่น้อง ท่านใดที่สนใจอยากจะลองใส่อยากจะท่านโปรกะทักเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook ของแอ๋วชวนกินแซ่บนัว ครีมดีการันตีจากยอดขายพี่น้องปังทุกวันขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณทุก ๆ ออเดอร์จ้า สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อพ่อพ่อเขาสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมาเด้อพี่น้องตำบักฮุงหมูกรอบบรูจะกรอบบ่พี่นี่ มาเด้อพี่น้องจ้าเฮ็ดเองฮ้อนๆเลยจ้ะ
มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
ใหม่ๆฮ้อนๆเลยไหมบีก่อนเด้อเถอะ
อืม
นี่ละ
เป็นยังไง
ขอลองมันก่อน
มองเนื้อมันเลยครับ
นมเส้นอยู่ข้างล่างพันจ้ะ อืม
ตำบักหุ่งเพิ่มพี่น้อง
แซ่บ สมพักเสียน แซ่บอยู่ ปาดฮ้อน
หืม
ฮ้อน
พี่น้องสิว่า สมหอนแล้วเสือแขนยาว
บางใส่อันนี้ยาของใส่เสียกลับนะคือ
อืม
แซ่บจัง มื้อนี้มาแบบปากแดงเลยพี่น้องจ้าแดงไว้ก่อนเนาะ
กรอบขอท่าเท่าไหร่เนาะ
พอได้พอได้ ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะ เพราะว่าจะเป็นในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำยังขายอยู่ด้วยพี่น้องจ้า สามารถทักแชทนะคะสอบถามได้เลย
กรอบพอดีแล้วเนาะ
มันไหล
อืม
แต่หมกฮงเฮิม
เพิ่มไปหาซุปปุ่นมาสิ
แซ่บ สาวใช่พี่น้องคะ มองหน้ายัง
เผ็ดบ่
มีปัญหายัง
ปานนั้นเลยบ่
อืม อืม ส่วนผัก
ปั่นขนมจีนใส่
ทิชชู่อยู่เสียก่อน ซื้อมาบ่เคยแสบแสบปาก
ลืมข้าว นะคอยก็เลี้ยวอยู่ที่แรก ลง นี่แหละมันบ่ได้ใส่ประจำ
อืม
กรอบดีไหม อืม
มึงจำมาไหม
กินหมูกรอบป่ะครับ
จะมึงวะ
เดี๋ยวเราโทรศัพท์พ่อไปกับกับเตียง
ไม่ได้หรอกลูก
เด้อ
เจ๊อยู่ใส่
เตอยู่นี่
เห็นมาเล่นอยู่ผีไหม
อืมเอิญเอิญเจ๊มาเด็มให้ไป
ส่วนเตมาเล่นอยู่กระท่อมไป
อืมเตียงยังบ่ได้
เจ๊เป็นยัง
แต่
คือไปโรงเรียนอะไรคะ
เอา กะโอ๊ตแวด้วย
อืมเออโอ๊ตมาสิล่ะ
อืมมันบ่ได้
มันจะถามพ่ออยู่ผลครับไป
อืมอยากไปแล้ว โทรศัพท์พ่ออยู่ไส
ถ่าก่อนแป๊บนึงอยู่กับทอมไปน้องเติบไปเรียนหาก่อน
ไปยัง
ให้แม่กินข้าวก่อน
เราไปยัง เราไปยัง
เกิน
เอาไปแล้วเนอะ
ไปโหลดเดี๋ยวพ่อม่อนไปเอา อยู่เฮียนเตนะ นำไปทางอื่นเดี๋ยวพ่อม่อนไปหา เป็นไงครับ
อืม
แซ่บอ่ะ รสชาติมากเลย เค็มๆเผ็ดๆแบบนี้แหละของแซ่บ
จัดจานนะ
เคี่ยงแข็งคอยบ่
นั่งรบอยู่ไกลอยู่ อืม กินหมูมันกรอบ
กรอบอยู่ป่ะ
เผื่อมันยังความกรอบให้น้องพี่น้อง
เขาเฮ็ดจังไหนคือเฮ็ดกรอบคักแต่ ข่อยก็ว่าเขาเฮ็ดเต็มที่แล้ว
อืม อืม เหงื่อแตกแล้วพี่น้องเลย
อืม แซ่บ
เบิดเลยตัวนี้ ขนมจีน เส้นบะฮุง
แซ่บกว่ายังวะ ยังแต่บักเคี้ย
อืม ฮ้อนฮ้อน
โอ้แซ่บไหมเถาะ <laughs> แซ่บอีหลี
ปานนั้นเลยปะ
อืมกินกับส้มผักเข้ากันแห้ง
โอ้ยังคาแสบอยู่
อืม
มันสิได้ลาไปก่อนนะบัด
มา
เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนพาพี่พาน้องมากิน อันตำบักหุ่งเพิ่มเนาะ ใส่ขนมจีน
ตำ ตำบักหุ่งหมูกรอบพี่น้องจ้าแซ่บ พ่อกินแต่ว่าเสียกรอบซ้ำผู้อื่นเนี่ยบ่ซ้ำดอกพี่น้องแต่ว่าพยายามลองเฮ็ดแบบสุดวิธีอยู่ทุกวิธีแหละพี่น้องจ้าอาสำหรับมื้อนี้เนาะจ้ะกิน
หมูกรอบ
บ่สุภาพจังใด
ส้มตำ
ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
พยายามกรอบหมูพยายามกรอบ
ส้มตำหมูพยายามกรอบนะ <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้
เราสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
คิดได้นะส้มตำพยายามกรอบ
อืม